Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็เช่นเดิมนะ เช้าวันศุกร์นะครับ ก็เอาบทความดีๆ จากหนังสือเล่มเดิมเหมือนกันนะครับ 1000 plus little things happy successful people do differently ของคุณ Mark and Angel Chernoff มาฝากนะครับ วันนี้เนี่ยไปเจอคำถามชุดหนึ่งนะเขาบอกว่าเป็น simplicity question to make you think นะครับ ก็ผมว่าเป็นคำถามที่ดีนะ พออ่านแล้วลองตอบตัวเองดู เดี๋ยวผมก็จะลองตอบให้ท่านฟังด้วยนะ แต่ผมว่าคำตอบของท่านกับคำตอบของผมมันไม่เหมือนกันนะ ก็แปลตรงตัวนะเป็นคำถามง่ายๆที่ทำให้เราได้คิดนะก็วันศุกร์เอาเริ่มต้นจากคำถามสบายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็บางทีมันได้คิดอะไรแล้วเราอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆก็ได้นะ อันแรกก็คือ what do you need to spend less time doing แปลว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องใช้เวลาน้อยลงในการทำครับ คือทำให้มันน้อยลงอ่ะ ข้อนี้ผมว่าหลายคนก็อาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกัน ส่วนตัวผมนะ ผมว่าระยะหลังอ่ะ ไอ้สิ่งที่ผมทำเยอะขึ้น และผมคิดว่าควรจะทำน้อยลงเนี่ย ก็คือการเล่นโซเชียลมีเดีย คือต้องบอกว่าตั้งแต่มันมี Clubhouse มันมีโซเชียลมีเดียใหม่ๆเข้ามา ก็ไอ้ Clubhouse นี่แหละ แล้วก็อันอื่นๆด้วยเนี่ยนะ บางทีมันไม่ใช่เฉพาะ Clubhouse นะต้องบอกแบบนี้ ผมก็ไม่ได้ติด Clubhouse อะไรหรอก แต่ว่า มันก็เริ่มกดเข้าไปฟังใช่ไหมฟังมันก็จะ ไม่รู้สไตล์การฟัง Clubhouse ของคนอื่นเป็นเหมือนผมบางทีฟังแล้วมันก็อดไม่ได้ที่เราจะไป browse ดูอย่างอื่นด้วยคือเสียงมันออกอยู่แล้วไง Clubhouse เนี่ยเสียงมันออกอยู่แล้วนั้นระหว่างที่เขาคุยกันใช่ไหมก็เผลอไปเล่น Facebook เผลอไปเล่น Line ไปเล่นอะไรพวกนี้นะแล้วบางทีนะ Clubhouse จบไปละติด Facebook ต่อติด Line ต่อ ไปเข้าเว็บไซต์เลยเต็มไปหมดเลย ผมว่าอันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่ผมคิดว่าผมควรจะใช้เวลาน้อยลงนะครับอ่านหนังสือตอนนี้กลายเป็นถูกไอ้นี่แย่งไประดับหนึ่งเลยนะ speed การอ่านนี่รู้สึกเลยนะว่าตกลงไประดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังอ่านอยู่ทุกวันนะแต่ว่าแต่ทำไมเราไม่อ่านมากกว่านี้วะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ โอเคอันนี้เป็นคำตอบส่วนตัวผมนะท่านก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ พวกนี้ก็ได้นะงั้นท่านลองดูแล้วกันว่าอะไรที่ท่านคิดว่าท่านควรใช้เวลาน้อยลงนะ ข้อ2นะครับ What makes you feel comfortable คืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายสบายสบายใจอะไรเงี้ย ผมว่าอันแรกเลยนะที่เข้ามาอยู่ในหัวผมทันทีเนี่ยคือการอยู่กับครอบครัวนะ feel comfortable จริงๆนะอยู่กับครอบครัวนี่แบบชิลๆสบายๆนะวันที่ผมชอบที่สุดวันหนึ่งคือวันอาทิตย์ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้จะพยายามแต่ว่าสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะคือจะไม่ทำงานวันอาทิตย์นะ จะงานสอนงานประชุมงานอะไรเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงอย่างมากนะครับ แต่ก็อาจจะไม่สำเร็จทุกสัปดาห์นะแต่ว่าคือวันที่ดีของผมเนี่ยอ่ะ feel comfortable ของผมเนี่ยคือตื่นมา ได้ออกกำลังกายไปวิ่ง เสร็จปุ๊บไปทานกาแฟข้าวเช้ากับภรรยานะปกติลูกๆตอนเช้าก็ยังไม่ได้ตื่นมาทันผมทานเช้าเช้านะเพราะว่าตื่นกันเช้านะผมก็ตื่น6โมงอะไรเงี้ยนะครับทุกวันแหละนะวันอาทิตย์ก็เป็นแบบนั้น เสร็จแล้วลูกๆทยอยลงมาเราก็นั่งอ่านหนังสือบ้างนั่งเล่นหมากรุกกับลูกบ้าง อะไรแบบนี้ไอ้อย่างเงี้ย feel comfortable ที่สุดละนะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็จะมีโมเมนต์นี้ต่างกันนะระหว่างที่ท่านฟังผมวันนี้ท่านอาจจะคิดคำตอบของท่านเองก็ได้นะครับ คำถามข้อที่ 3 นะครับ What's something simple that makes you smile? อะไรคือ สิ่งง่ายๆที่ทำให้คุณยิ้มได้บ่อยๆ อันนี้ผมตอบได้เลยของผมนะ คือการดูรูป เก่าๆของ ลูกๆ โดยเฉพาะลูกๆเป็นหลักเลยแหละ มันมีความสุขอะ <laughs> คือดูเหมือนคนแก่แล้วนะ จริงๆลูกผมก็ดูด้วยนะ บางทีก็ดูบางทีก็ไม่ได้ดูหรอก แต่ว่าลูกตอนเราลูกเล็กๆกันนะ เอามานั่งดูกันเออแบบโหหน้าตาแบบหน้าฟัดจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ ดูบางทีก็เป็นรูปที่แบบไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรแบบนี้นะ ทั้งๆที่จริงๆ ตอนนี้ก็ลูกก็อยู่ด้วยกันอยู่ที่บ้านนี่แหละ แต่ว่ามันก็ได้อีก moment หนึ่งนะ บางทีก็เห็นรูปคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันอะ่ะ มันจะ make you smile สำหรับผมนะ ก็คือทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ยากนะ เดี๋ยวนี้รูปมันไม่ต้องไปอัลบั้มนะใช่ไหมเปิดมือถือเนี่ย แล้วจริงๆ ขอชื่นชมด้วยนะว่ามือถือก็แต่มันก็เป็น tactic ทำให้เราติดอะนะ อย่าง Google เนี่ย มันจะมาแบบรูปนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ที่เราถ่ายรูปไว้เนี่ย เราเก็บไว้ใน Google Drive เนี่ย เดี๋ยวมันเตือนในมือถือเองนะ 5 ปี 6 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้ว คล้ายๆ Facebook เออ Facebook ก็ใช่นะ แต่มันก็ทำให้เราติดนะ ก็ไปข้อที่ 1 เมื่อกี้ คือเราทำให้เราได้ดูไปเรื่อยเปื่อยเลย Facebook เนี่ย รูปนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะ บางทีมันเห็น แล้วเราก็มีความสุข แล้วปกติรูปที่เราไปลงโซเชียลมีเดียมักจะเป็นรูปที่มีความสุขโดยธรรมชาติอยู่แล้ว หรือรูปที่เราถ่ายเนี่ยก็เป็นรูปที่ดีๆ ถ้าไม่ดีเราลบไปหมดแล้ว จริงไหม โอเคนะมันนั่นเป็นข้อที่ 3 นะ ข้อที่ 4 When you are 90 years old, what will matter to you most? ลองคิดภาพว่าตอนนี้คุณอายุ 90 นะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย กลับมาที่คำเดิมของผมนั่นคือ Family ครอบครัว ผมว่าความสำคัญสำหรับผมแล้วกันนะ คือในเรื่องของครอบครัวเนี่ยมาอันดับหนึ่งนะครับ เรื่องงานสำคัญไหมสำคัญความภูมิใจในการทำงานได้สำเร็จดีไหมดี เรื่องฐานะเรื่องเงินเรื่องอะไรสำคัญหมด แต่ว่า matter the most เนี่ยคือครอบครัวนะแล้วทำไมต้อง 90 ปี เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงท้ายๆของชีวิตเราแล้วล่ะของคนส่วนใหญ่นะเพราะนั้นเนี่ย เขาจะเตือนเราอะข้อนี้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่เราจะเสียใจในภายหลังหรือเปล่า ถ้าเรายังไปทำอะไรอยู่เต็มไปหมด แล้วเราบอกว่า matter the most คือครอบครัว แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเลย เราจะเสียดายครับ รู้งี้เนาะตอนนั้นเนี่ยฉันใช้เวลากับครอบครัวให้มากกว่านี้ดีกว่า ฉันทำนู่นทำนี่กับครอบครัวดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งจะมาเสียดายตอนเราอายุ 90 มันก็ too late เนาะ มันก็สายเกินไปในหลาย ๆ เรื่องนะครับ มาดูข้อที่ 6 นะ The best part of waking up is นะ คือสิ่งที่ดีที่สุดในการช่วงตอนที่คุณตื่นนอนเนี่ยดีที่สุดคืออะไร คำตอบ simple มากของผมคืออ่านหนังสือ ผมเคยเล่าให้ฟังอย่างหลากหลายตอนนะครับว่าผมชอบอ่านหนังสือตอนเช้าและตอนก่อนนอนนะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยจะเป็นตอนที่ช่วงที่สมองมันปลอดโปร่งมาก เพราะนั้นถ้าวันไหนไม่ใช่วันที่ rush rush ประเภทโอ้โหต้องรีบออกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไปสอนไม่ทันอะไรเงี้ย ซึ่งต้องขอบคุณมุมดีๆ อันนึงของการสอนออนไลน์ด้วย อันนี้เป็นมุมดีๆ ผมไม่ได้บอกว่าดีทุกเรื่องนะ แต่ว่ามุมดีๆ อันนึงคือ มันตัดเวลาเดินทางผมหายเกลี้ยงแล้ววันหนึ่งเนี่ยผม 4 ชั่วโมงเดินทาง ถ้าไปเดินทางไปสอนเนี่ย2ชั่วโมงมีครับ เดินทางกลับอีก 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนี่ผมได้คืนมาเต็มๆ เพราะนั้นเนี่ย ผมสอนเดี๋ยวนี้9โมงเนี่ย ตื่นมาอาหารสบายๆเลยครับ เพราะว่า เราแค่ เดินขึ้นมาในห้องแล้วก็สอนเลย คือเราไม่ต้องเดินทางไปใช้เวลาอีก 2 ชั่วโมงไปถึงที่สอนนะก็นี้ก็เป็นมุมดีๆ อันหนึ่งนะ ผมก็เลยบอกว่า best part ของ waking up ของผมก็คือการอ่านหนังสือตอนเช้านะครับ จะได้มากได้น้อยก็ว่ากันไปนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 What's one thing you love about your life? อะไรคือสิ่งหนึ่งที่คุณรักมาก ๆ ในชีวิตคุณ ตอบได้หลายมิติข้อนี้นะ แต่เขาบอกให้ one thing ใช่ไหม ถ้า one thing ของผม ผมกลับไปที่ core value ผมเมื่อกี้คือ family อ่ะ จริง ๆ ผมมี core value อยู่ 3 เรื่องนะ แต่ว่าถ้าเขาจะเลือกจริงๆเนี่ยผมจะเลือก family คือผมดีใจแล้วก็รักมาก ๆ กับการที่ผมได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวนะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรพิเศษอะไรมากมายหรอกครับ แต่ว่าสำหรับ ส่วนตัวผมแล้วกันนะ ผมว่ามันเป็น เรื่องที่สำคัญนะเพราะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมรักอะทำแล้วมีความสุขอะอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟัง perfect day ผมไม่ใช่วันที่ผมออกไปพูดกับคนพันคนนอกบ้าน ไม่ใช่วันที่ผมไปรับรางวัล ไม่ใช่เลยนะครับ ผมดีใจไหมที่ผ่าน ได้รับเกียรติได้รับมีครับดีใจ happy ครับ แต่ว่าถ้าจะต้องเลือก one thing เนี่ย ผมก็จะเลือก spending time with family อ่ะ เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอ่ะที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ได้พูดคุยได้มีความสุขหัวเราะกัน เล่นกับสุนัขเล่นกับหมาอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเองนะ ความสุขสำหรับผมตอนนี้อายุเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้คิดเหมือนตอนผมอายุ 20 30 แล้วนะ 20 30 นี่คิดว่าผมจะสร้างสตาร์ทอัพเปลี่ยนโลก จะแบบให้คนมาติดตามเยอะแยะอะไรเงี้ย ซึ่ง no ครับ ไม่ละไม่คือไม่ได้ว่าจะเลิกทำงานนะครับ ยังคงทำนะ ยัง happy กับการแชร์เรื่องราวอย่างทำพอดคาสต์เนี่ย happy นะครับ แต่ถ้าจะต้องเลือก one thing คืออย่างที่เล่านะครับ ข้อที่ 8 นะครับนะข้อที่ 8 ถ้านับไม่ผิดเนาะ What would the child you once were think of the adult you have become? โอ้โห เป็นคำถามที่ลึกต้องใช้เวลาคิดเลยข้อนี้ คือ ต้องบอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณตอนเด็กเนี่ยเคยคิดถึงตัวเอง ตอนเราเด็กๆนะเคยคิดว่าเวอร์ชัน adult version ของเราเนี่ยก็คือ เวอร์ชันผู้ใหญ่ของเราเนี่ย เราจะเป็นยังไงอ่ะ ผมเรียบเรียงคำถามใหม่ ตอนเด็กคือคุณเคยคิดว่าโตขึ้นคุณจะเป็นยังไง คำถามนี้มันซ่อนอะไรหลายอย่างนะว่าหนึ่งคือผมมองว่าแบบนี้ แล้วตอนนี้เราเป็นอะไร เทียบกับความฝันของเราในวัยเด็กมันตรงกันไหม แล้วมันอาจจะไม่ตรงหรือมันอาจจะตรงก็ได้นะไม่ได้แปลว่าไม่ตรงแปลว่าแย่ ตรงแปลว่าดีนะ แต่มันกำลังจะสะท้อนให้เห็นว่าโลกเราเปลี่ยนไปตัวเราก็เปลี่ยนไปนะ อ่ะ ตอนเด็กๆเคยคิด ภาพตัวเองเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับว่าเด็กขนาดไหน เอาเด็กเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยนะ ตอนอายุสักประมาณประถมแล้วกันนะ ผมมีความคิด คล้ายๆกับตอนนี้เลยแหละ คือตอนประถมเนี่ยผมมองตัวเองเป็นแบบนี้นะ ผมคิดว่าผมอยากมีครอบครัวแหละ ผมอยากที่จะมีความสุขกับชีวิต ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะ ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ผมก็เลี้ยงลูกมาแบบอบอุ่นนะ ก็คือเรามีครอบครัวมีพร้อมหน้าพร้อมตากัน ผมไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่า การที่จะได้มีครอบครัวแบบที่เราเคยมีในตอนเด็กๆอะนะครับ ในเรื่องงานเนี่ย ตอนนั้นต้องเรียกว่าไม่รู้เลยจะทำอะไร แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้เป็นคนที่จะมาแบบ โอ้โห เป็นนักธุรกิจระดับหมื่นล้านอะไรเงี้ยไม่ได้มีความคิดในสมองตอนนั้นเลยนะ แค่รู้สึกว่า เลี้ยงดูครอบครัวได้อะนะแล้วก็มีความสุขชอบอยู่บ้าน ถามคำถามนี้ว่าแล้วปัจจุบันเนี่ย มันใช่ไหมผมว่าใช่เลยนะ แต่ผมไม่เคยมานั่งคิดจนกว่าจะเห็นคำถามนี้ว่าตอนเด็กเราเคยคิดว่าชีวิตที่มันเป็น perfect life เป็นยังไงเวอร์ชันของตัวเองจะเป็นยังไง แต่ว่าสุดท้ายผมว่าผมได้ทำชีวิตณจุดนี้นะก็ตอบโจทย์ชีวิตวัยเด็กของผมเหมือนกันนะ ในมิติที่แตกต่างออกไปในอาชีพผมบอกได้เลยตอนเด็กผมไม่เคยมีความฝันในเรื่องอาชีพเลย ยกเว้นอันเดียวคืออยากเป็นนักฟุตบอล ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย แล้วตอนนี้ให้ไปเป็นก็ไม่เอาด้วย คือวงเล็บก็เป็นไม่ได้ด้วยนะแต่ถ้าให้เป็นก็ไม่เอาด้วย เพราะว่า ผมชอบฟุตบอล แต่ผมชอบดูครับ ผมไม่ได้ชอบเตะแบบสนุกสนุกกับเพื่อนๆครับ แต่ว่าไม่ได้ชอบเป็นนักฟุตบอลอาชีพแน่นอน อ่ะมาดูคำถามข้อที่ 9 นะครับ What's something you look forward to almost every day? อะไรที่คุณแบบรอทุกวันเลย รอที่จะทำทุกวัน ถ้าต้องเลือกอันเดียว ผมจะพูดถึงการเขียนหนังสือครับ ผมว่าการเขียนหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากทำทุกวันเนี่ยผมได้ทำทุกวันไหมระยะหลังสารภาพอีก ไม่ได้ทำทุกวัน แต่อยากทำไหมอยากทำมากพอดแคสต์เป็นส่วนหนึ่งแต่เผอิญพอดแคสต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมได้ทำทุกวันมันก็เลย fulfill ระดับหนึ่งนั้นพอคำว่า look forward to เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้ตอบโจทย์ เพราะว่ามันทำอยู่แล้วอะนะ ตอนนี้อยากหาเวลาว่างๆแบบสัก สัปดาห์ 2 สัปดาห์ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเขียนหนังสือ แต่คงไม่มีluxury แบบนั้นหรอกจริง ๆ แล้ว ส่วนตัวที่เขียนมาตลอด 10 กว่าเล่มเนี่ยไม่เคยมีอยู่เล่มเดียวมั้งเล่มสุดท้ายเนี่ย personal OKR ที่ใช้เวลาตอนปีใหม่เนี่ยเขียนรวดเดียวจบ แต่ว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นมาคือทยอยเขียนตลอดนะครับ เขียนวันละนิดวันละหน่อยตลอดนะครับ ไม่เคยเขียนแบบรวดเดียวจบ มีไอ้ personal OKR เล่มล่าสุดเนี่ยครับที่เขียนรวดเดียวจบ อยากจะมีmoment แบบนั้นอีกทีหนึ่งนะ ก็คงอีกไม่นานนะ น่าจะมีผลงานออกมานะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะ ข้อที่ 10 What's something that makes you instantly feel better? อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทันทีทันใด ถ้ามีคำว่า instantly feel better นะ คำตอบคือการพูดคุยกับคนในครอบครัวครับ แบบจะรู้สึกดีทันที คุยกับลูกคุยกับภรรยา คุยกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย พอมีmoment แบบนั้นเนี่ย มันความ energy เราเพิ่มอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นคนที่เรารักมั้ง มันจะมีความสุขขึ้นมาทันที generally นะ generally ก็คือโดยทั่วไปมันไม่ได้แบบว่าแหมอาจารย์พอคุยกับลูกทีเดียวสุขทุกครั้ง มันก็มีแบบปวดหัววุ่นวายมั่งมันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวแหละนะครับ แต่ว่ามันช่วยเราได้จริง ๆ หรืออีกอันนึงอันนี้แถมให้คือออกกำลังกายเหงื่อออกเมื่อไหร่นะ happy เกือบทุกครั้งเกือบทุกครั้ง คือตอนจะไปวิ่งไม่เอาเบื่ออะไรเงี้ยแต่พอมันวิ่งในสักระยะหนึ่งเหงื่อมันกำลังซึมกำลังออกเนี่ยคือโอ้สมองมันแล่นแล้วมันก็รู้สึก fresh รู้สึก happy มันคงเป็น สารเคมีในสมองหรืออะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นน่ะโดยอัตโนมัติอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่มีวิทยาศาสตร์ มายืนยันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น 10 ข้อนะ ผมก็แถมด้วยคำตอบของผมไปให้ด้วยนะครับ ผมทวนให้ฟังแล้วก็ถือโอกาสให้ท่านลองคิดของท่านเองนะครับ ท่านจะพูดกับตัวเอง จะพูดกับภรรยา พูดกับสามี พูดกับเพื่อนๆก็ได้ 1นะ อะไรที่คุณควรใช้เวลาให้น้อยลง 2นะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจ 3 อะไรคือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่ทำให้คุณได้ยิ้ม 4โอ้ข้อนี้ผมข้ามนะ ขอโทษที งั้นผมต่อข้อนี้เลย ไหนๆข้ามแล้ว What would you regret not fully doing being or having in your life คืออะไรคือสิ่งที่คุณจะเสียใจถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เวลากับมันอย่างเต็มที่นะครับ เวลากับครอบครัวอีกเหมือนกัน ผมอาจจะติดครอบครัวนะ คือประมาณนี้เลยนะ เวลาครอบครัวเหมือนกันนะอ่ะมางั้นผมไปข้อที่ 4 ด้วย 4 What would you regret นะครับ ก็คือคุณจะเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไร 5 นะ ถ้าคุณอายุ 90 ปีเนี่ย อะไรคือสิ่งที่มันจะสำคัญมากที่สุดกับชีวิตคุณ 6 นะ อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดตอนที่คุณตื่นนอน 7 นะครับ อะไรคือสิ่งเดียวของคุณที่คุณรักมากที่สุดในชีวิตคุณอะสิ่งเดียว 8 นะครับตอนเด็กคุณคิดกับตัวเองว่าเป็นยังไงนะครับ 9 นะครับ อะไรคือสิ่งที่คุณตั้งตารอเกือบทุกวันเลย และ 10 นะครับ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทันทีทันใดนะครับ ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้สำหรับวันศุกร์นะครับ ขอให้ทุกคนได้มีคำตอบที่ดี ได้มีชีวิตที่สดใสนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.